เราจะมาสอนวิธีการก่อเตากัน พบกับ Teacher Jeab วันนี้จะไม่ทำอาหารนะ แต่จะมาก่อเตานะคะ นี่คือเตาถ่านนะคะ ก่อนอื่นนั้นถ้ามีขี้เถ้าตรงข้างล่างตรงนี้ต้องเอาออกให้หมดก่อนนะ เพราะตรงนี้เป็นช่องระบายอากาศระบายออกซิเจนนะคะ อันนี้ก็ดูในเตาก็จะมีรังผึ้งเขาเรียกรังผึ้งเป็นรูๆเพื่อให้มันลมเข้ามาลมเข้ามาตรงนี้แล้วก็ทะลุเข้ามาตรงนี้ ก่อนอื่นนั้นวางถ่านนะคะ ไปรอบๆก่อนนะ รอบๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ขยำกระดาษนะ เราจะใช้กระดาษเป็นเชื้อเพลิง ขยำกระดาษ ให้มันพองๆอย่างนี้นะ เพื่อที่จะให้มันเกิดออกซิเจนนะคะ ไม่หนาแน่นจนเกินไป ถ้าหากว่าเตาของเรามันหนาแน่นเกินไป เราจะจุดไฟยาก ไฟจะติดยากนะคะ เชื้อเพลิงตัวที่สองก็คือไม้ไผ่นะคะ เศษไม้ก็ได้นะคะ ที่มันแห้งนะ แล้วก็วางไขว้ๆกันไป
ยุงกัด ยุงกัด
วางค่อยๆกันไปนะคะ แค่นี้ ใช้ตะเกียบก็ได้นะ บางบ้านตะเกียบที่ใช้แล้วน่ะนะคะ เราไม่ใช้แล้วก็ ไม่เอาไปทิ้งแล้วก็เก็บไว้นะคะอ่ะเสร็จแล้วก็ไฟแช็กนะคะ จุดกระดาษ จุดกระดาษสักสองทางก็ได้ สามทางก็ได้นะคะ
แล้วแต่
แล้วแต่เสร็จแล้วพอมัน ไฟติดแล้วเราก็วางถ่านลงไป วางถ่านลงไป นะคอนเซ็ปต์ก็คือให้อย่าให้มันแน่นนะคะ ให้มันพองๆ
ยุงกัดอ่ะ
เยอะ ก็วางถ่านลงไป พอดีพองามนะคะ อย่าเยอะนะคะ ให้มันมีช่องลมนะคะ ไฟก็จะโชติช่วงชัชวาล นะ เป็นไง ง่ายไหม ทำได้ไหมเจ้าทำได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้อะ
ไม่ชอบทำ
ง่ายนิดเดียวนะคะ ฟืนไม่เปียกนะ ไม้ไผ่ที่เอามาจะต้องไม่เปียกนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย